ตามที่บอกเนาะมันค่อนข้างที่จะเป็นการนำเสนอมุมมองของศิลปินลงในตัวของผลงานซึ่ง มันก็มีในส่วนหนึ่งที่ไม่เก็ต กับสภาวะสังคม หรือบริบทของเรื่องราวนั้นๆมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าในเรื่องของเพศสภาพหรือเพศทางเลือกเนี่ย แม้แต่ในโลกของความเป็นจริงมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆล่าสุดก็เพิ่งจะมีในเรื่องของงานแต่ง ชายกับชายเนาะที่กลายเป็นการเปิดวอร์กันระหว่างสองชาติด้วยกันนะครับผม
จ้ะ
พี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ แอล จี บี ที พลัส ในสังคมไทยบ้างพี่
อืมคือสังคมไทยเราเนี่ยประมาณจริงๆแล้วปัจจุบันก็ถือว่าคนรุ่นใหม่ยอมรับอ่าเรื่อง แอล จี บี ที เยอะแล้วอ่าก็ค่อนข้างจะ แบบ ยังไงอะก็คือเปิดกว้างก็ก็ใช่เพราะว่าในวงการบันเทิงเนี่ยในสื่อเนี่ยประมาณว่าคนที่อ่าเป็นสาวประเภทสองหรือว่าอ่า L อ่าอะไรอย่างเงี้ย แอล จี บี ที ก็ไปทำงานในนั้นมากขึ้นเราก็จะเห็นว่ามีพวกอ่าละครแบบที่คู่หลักเป็น
ครับ
อ่าชายชายอะไรอย่างเงี้ยประมาณสามารถออกจากออกในสื่อหลักแล้วก็เป็นคู่จิ้นที่ได้รับความนิยมอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีมากขึ้นแต่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยก็คืออ่าในคู่ชายชายอาจจะมีการยอมรับแล้วแต่
ครับ
ในส่วนที่ แอล จี บี ที ที่เพศกำเนิดเป็นผู้หญิงเนี่ยมันยังมีโดนมาว่ายังมีการเรียกว่าไงยังไม่ได้รับการยอมรับเท่าไหร่แล้วก็ยังมีการโดนบูลลี่กันอยู่คุกคามทางเพศกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่าคือในส่วนของคนไทย
เหยียดอยู่ อือฮึ
อ่ายอมรับใช่แต่ว่าก็อย่างที่คดีเคสที่น้องพูดคืออ่าคนไทยเขาเขาโอเคแต่ว่าคนต่างชาติที่เขามาเห็นที่เขาศาสนาเข้มๆเขาจะไม่โอเค
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะมันก็เกิดเกิดการวอกันขึ้นคนไทยเขาก็คนไทยก็จะไม่ยอมว่าแบบโอ้โหคนต่างชาติเขามายุ่งอะไรด้วยกับของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีการไฟกันแต่ซึ่งเรื่องฝีปากนี่คนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเออซึ่งอันนี้มันก็เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยแต่ก็นั่นแหละ
ครับผม
ก็คือ
ครับ
เรื่องที่ อ่า แอล จี บี ที มาว่าที่เพศหญิงมาว่าที่เพศกำเนิดเป็นหญิงเนี่ยก็ก็ยังก็ยังมีการโดนเหยียดอยู่แล้วก็โดนมองว่าเป็นเรียกว่าไงเรื่องชั่วครั้งชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้รับการเคารพสิทธิ์สักเท่าไหร่
ครับผม
เอ่อ จะเรียกว่าไงอ่ะก็คือมักจะเป็นเหตุผลก็คือมันก็เกิดพื้นฐานมาจากการที่สังคมบ้านเรายังค่อนข้างจะเหยียดผู้หญิงเยอะคือคือต่อคือระดับระดับมาว่าพื้นพื้นเรียกว่าไงระดับพื้นผิวเนี่ยเราจะเห็นว่าคนคนจะให้สิทธิผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าคนผู้หญิงทำงานอะไรอย่างเงี้ยนอกบ้านก็ได้แล้วหรือว่ามาว่าไต่เต้าขึ้นตำแหน่งอะไรอย่างงี้ที่สำคัญสำคัญได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือบอกว่าชายหญิงเท่าทันแล้วแต่ว่าในรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยมันยังมีสิ่งที่เรียกว่า micro aggression คือหมายถึงว่าการแบบความไม่เป็นมิตรต่อเพศหญิงประมาณในเล็กๆน้อยๆอยู่อย่างเช่นการคุกคามทางเพศหรือว่าการที่แบบการจะเลื่อนตำแหน่งขึ้นสูงๆเนี่ยเขาก็ยังพิจารณาเพศชายขึ้นมาก่อนประมาณกรณีของ
ครับผม
แอล จี บี ที ที่เป็นเพศหญิงเนี่ยก็ยังมีตรงนี้เหมือนกันคืออ่าไม่ค่อยเคารพสิทธิ์อย่างเช่นว่าเห็นว่ามาว่าอย่างกรณีมีคดีเคยมีคดีที่อังกฤษที่ว่าคู่รัก มาว่าหญิงหญิงเนี่ยเขาประมาณว่าไปออกไปตอนมาตอนค่ำๆคือยังไม่ดึกมากแล้วไปเจอชายวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งแล้วเขาก็ชายวัยรุ่นกลุ่มนั้นเนี่ยพอรู้ว่าผู้หญิงสองคนนี้เนี่ยประมาณว่าเป็นเลสเบี้ยนกันเขาก็เลยเหมือนกับประมาณเหมือนกับคึกคะนองพยายามจะให้ผู้หญิงสองคนนี้เนี่ยจูบกันให้ดูคือเขาเห็นคือเขาไม่เคารพสิทธิ์ของผู้หญิงสองคนนี้เขาคิดว่าสองผู้หญิงสองคนนี้เนี่ยจะเหมือนแบบเลสเบี้ยนในหนังโป๊อย่างเงี้ยว่าแบบสามารถแบบจูบนัวเนียกันได้เป็นเออใช่เป็นเหมือนกับสื่อเป็นสื่อบันเทิงทางเพศของเขาอย่างเงี้ย
ครับ อืม สั่งอะไรก็ได้เหรอ ครับ
ซึ่งประมาณพอเลสเบี้ยนของคนนั้นไม่ยอมก็ทำร้ายร่างกายกันแล้วก็เป็นคดีกันขึ้นมาซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าทัศนคติคือคนยังมองว่าเลสเบี้ยนเนี่ยประมาณว่าเป็น
อืม
อ่าเรียกว่าไงอ่ะก็คือเป็นเป็นเป็นวัตถุทางเพศเป็น
อย่างหนึ่ง
อ่าสื่อบันเทิงอย่างหนึ่งของเขาอยู่ซึ่งถ้าหาก อ่าถ้าให้พูดตรงๆก็คืออ่าหนังโป๊เนี่ยหมวดเลสเบี้ยนมันเป็นหมวดที่ติดอันดับสูงเรียกว่าไงอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเนี่ยคือไม่เกิดจากนี้ประมาณในในแบบทุกปีที่มีการจัดอันดับก็คือในแบบชนชาติส่วนใหญ่
ในหมวด category
ใช่เออก็คือหมวดหนังโป๊ประมาณเหมือนกับจัดอันดับทุกปีเนี่ยจะติดอันดับบนๆหมดเลยทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยประมาณดูหนังโป๊แบบแนวเลสเบี้ยนกันหมดซึ่งถามว่าคนที่ดูหนังโป๊เหล่านี้เนี่ยเขาให้เกียรติหรือเปล่าก็ประมาณจากเหตุการณ์ต่างๆคดีต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือสื่อให้เห็นได้แสดงให้เห็นได้ชัดแล้วว่ามันไม่ใช่ก็คือเขาเขาก็ติดภาพพจน์ว่ามาจากหนังโป๊เนี่ยแหละว่าเลสเบี้ยนมันจะต้องเป็นผู้หญิงผู้หญิงสวยๆมานัวเนียกันแบบมีความเป็นผู้หญิงสูงแล้วก็
ครับ
อย่างเงี้ยคือเหมือนกับมายั่วยวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือผู้ชายที่ดูเนี่ยก็จะเกิดอาการแบบ
ครับ
ยังไงมีความรู้สึกว่าเหมือนสองคนนี้เนี่ยมาทำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมายั่ว
เสี้ยนกระสันอยากเราต้องใช้คำนี้ว่าเสี้ยนกระสันอยาก
ใช่มายั่วยวนเพศชายเพื่อให้เข้าไปจอยอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่า
ครับ
นั่นแหละมันผู้ชายเขาก็จะมีอีโก้ส่วนหนึ่งว่าเขาถ้าหากเขาเปลี่ยนเลสเบี้ยนให้มาชอบผู้ชายได้เนี่ยเขาจะจะจะแบบมีความเป็นชายสูงขึ้นผู้ชายที่ไม่ดีเขาจะก็จะคิดอย่างนี้กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันก็ทำชักนำไปสู่การการทำร้ายร่างกายการแบบล่วงละเมิดทางเพศซึ่งเราก็จะเห็นตามคดีความต่างๆที่อ่าขณะในเครือญาติกันเองเนี่ยอย่างประมาณน้าชายหรือว่าลุงอย่างเงี้ยไปไปข่มขืนหลานตัวเองเพราะว่าคิดว่าหลานตัวเองเนี่ยพอเวลาเป็นอ่าเป็นทอมหรือว่าเป็น
ครับ อ่าเป็นเพศสภาพทางเลือก
ใช่เป็นเลสเบี้ยนอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นอีโก้ของเขาว่าเขาเขาเป็นผู้ชายเขามีหน้าที่ที่จะต้องเปลี่ยนคนที่เป็นอย่างเงี้ยกลับมาเป็นผู้หญิงปกติ
เนาะ อืมครับ
อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังมีความรุนแรงประเภทนี้อยู่ซึ่งคนที่มีโอกาส
ครับผม
<laughs> เขาก็จะทำซึ่งบางทีบางเหมือนกับคนที่เขายังไม่สบโอกาสเขาอาจจะยังไม่ทำแต่ไม่ใช่ว่าเขาเขาไม่ได้คิดคือเขาคิดแต่มันมันยังไม่มีโอกาสได้ทำไงแต่ถ้าหากอ่าสุดมาว่าเคยเคยมีงานวิจัยของฝรั่งที่พูดถึงการข่มขืนผู้งานว่าการข่มขืนหรือการล่วงละเมิดเนี่ยก็มันก็มีเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกันว่าพอเวลามีไปถามว่าพวกผู้ชายเนี่ยมามีมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เป็นจำนวนมากเลยบอกว่าถ้าหากไม่ไม่ต้องไม่ต้องรับโทษอะไรเนี่ย
อือฮึ
ประมาณแล้วจะข่มขืนแล้วข่มขืนผู้หญิงได้โดยที่ไม่ต้องรับโทษเนี่ยเขาทำไหมก็
ว้าว
มาว่าเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันอ่ะเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ตอบว่าโอเคทำถ้าหากไม่ต้องรับโทษซึ่งอันนี้มันก็โอ้ยเหมือนกันนะ
อืม
<laughs> มันก็ดูแล้วแบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรออย่างเงี้ยประมาณผู้หญิงเขาก็คนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อันนั้นก็เป็นอาจจะเป็นงานวิจัยที่เก่าแล้วถ้าหากสำรวจใหม่นี่ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผลผลออกมาจะเป็นยังไง
อืมฮึ จะยังมีแนวคิดแบบนี้ที่ยังเติบโตอยู่ไหมใช่ไหมพี่
ใช่ก็นั่นแหละแต่ก็พี่ก็มันรู้สึกเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนที่ก่อคดีอะไรเงี้ยมันก็จะอายุน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็
อืม อือฮึ
การเหยียดเพศหญิงมันก็ยังมีอยู่
ก็ยังมีอยู่
แล้วก็นั่นแหละเรื่องประมาณทำให้แบบเลสเบี้ยนเนี่ยก็ยังแบบไม่สามารถเปิดเผยตัวได้แบบเกย์ก็คือเกย์สมัยนี้เนี่ยประมาณว่าเพราะว่ามันมีการที่เป็นคู่จิ้นหรืออะไร
ซีรีส์
อาจ
วายออกมา
เอออะไรอย่างเงี้ยออกมาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยประมาณแนววายก็เป็นที่นิยมคือผู้หญิงรับได้ว่าถ้าผู้ชายจะจูบนัวเนียกันอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเห็นว่ามันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้คนที่เป็นเกย์ผู้ชายเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าการการที่เขาเปิดตัวออกไปแล้วเขาเขาไม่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 เรียกว่าไงไม่โดนความเป็นศัตรูจากคนรอบข้างยิงเข้ามาอย่างเงี้ยเขาก็จะกล้าเปิดตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบริบทด้วยนะถ้าหากถ้าหากไปอยู่ในชนบทแบบเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบหัวโบราณเข้มๆอันนั้นก็ยังไม่ได้อยู่แต่หมายถึงว่าถ้าในตัวเมืองที่มีความทันสมัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยการเปิดตัวของเกย์มันก็จะดูง่ายขึ้นเพราะว่าสังคมมันเป็นมิตรกับเขาแล้วสื่อบันเทิงก็มีพวกพวกพวกเดียวกับเขาเนี่ยขึ้นไปอยู่บนสื่อบันเทิงที่ค่อนข้างจะเป็นสายหลักแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ในขณะที่เลสเบี้ยนเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นอะไรใช่ไหมเออแล้วก็ยัง
ครับ ครับผม มันอยู่ยากกว่า
ใช่คือยังคือยังไม่ค่อยได้รับการยอมรับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนก็มักจะคิดว่าพวกเลสเบี้ยนเนี่ยแต่งงานไปก็หายอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะไม่ค่อยยอมรับเพศสภาพเลสเบี้ยนหรือว่ายอมรับความเป็นแบบผู้หญิงมีอำนาจในการตัดสินใจว่าเออฉันฉันโสดหรือว่าฉันไม่แต่งงานหรือฉันคบกับผู้หญิงด้วยกันเนี่ยประมาณว่า
อืม อืม
มันเธอคุณต้องเคารพสิทธิ์ของฉันนะไม่ใช่ที่จะมาเปลี่ยนแปลงฉันไปคบกับอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็คือคนทั่วไปเขาจะยังไม่ไม่เคารพสิทธิ์ของเลสเบี้ยนตรงนี้อย่างนั้นอ่ะก็เลยทำให้เลสเบี้ยน
อืม อ่าฮะ
หลายเยอะแยะมากที่ต้องโกหกว่าแบบพอเวลาเหมือนกับอย่างพวกดาราเนี่ยประจำเลยว่าแบบเห็นอยู่พฤติกรรมว่าเขาเขาแบบไปในทางนั้นอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็นักข่าวก็ไปถามแล้วก็เหมือนกับมาว่าคือนักข่าวนี่ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะชอบชอบไปยิงคำถามแบบ
เป็นการจี้ จี้ประเด็นที่มันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนต่อต่อตัวผู้ให้สัมภาษณ์นะครับ
เออ ใช่แบบอย่างเช่นเหมือนกับไปไปจี้ว่าเหมือนกับอืมเห็นสนิทกับแนวแนวนี้คุณใช่แนวแนวนี้หรือเปล่าประมาณก็ส่วนใหญ่ดาราหรือว่าคนดังที่เป็นเลสเขาก็จะต้องโกหกเพื่อเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยไม่ฉันชอบผู้ชายอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่
อืม
ทั้งที่มันก็เห็นกันอยู่อะไรเงี้ยหรือไม่ก็บางทีบางคนก็รุนนะว่าถ้าถ้าถ้ากลัวหนักๆคือกลัวโดนบูลลี่เนื่องจากความมีชื่อเสียงหรือว่า
ครับ อือฮึ
อะไรอย่างนี้หลายๆอย่างอย่างเช่นครอบครัวสังคมอะไรเงี้ยเขาก็ต้อง
ครับ
ไปแต่งงานกับผู้ชายเลยเพื่อเอาตัวรอดตรงนี้ไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันทนจากการแบบบูลลี่หรือว่าการความรู้สึกไม่เป็นมิตรในสังคมรอบข้างไม่ไหวอะไรเงี้ยเออ
อืม ครับ ครับผม